สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะ กับ ATube เปิดปากจอมโจร เกรียงไกรเตชะโม่ง คดีเพชรซาอุ อี พี สิบสอง ตอนจบ ของกลางสูญหาย มีของกลางสูญหายไปหลายรายการ จะมีรอดไม่ถูกดำเนินคดีในชุดไล่ล่าก็คือ ชุดของพันตำรวจโทสิทธิพรโนนจุ้ย รองผู้กำกับการหนึ่งปอเพียงชุดเดียวเท่านั้น เนื่องจากการสอบสวนของพันตำรวจโทธนูหอมหวน ไม่พบความผิดใดๆในขณะปฏิบัติงานเป็นชุดไล่ล่า ไม่ว่าจะเป็นยักยอกของกลาง หรือว่าข่มขู่รีดไถผู้ต้องหาที่เป็นพลเรือน แต่เพราะเบื้องบนมีคำสั่งจะต้องเอาผิดให้ได้ พันตำรวจโทสิทธิพรโนนจุ้ยจึงถูกลงโทษทางวินัย ด้วยข้อหาไม่ตักเตือนผู้บังคับบัญชา ซึ่งเป็นความผิดที่เล็กน้อย จึงลงโทษเพียงแค่ภาคทัณฑ์เท่านั้น ถึงอย่างนั้นรองสิทธิพรที่แม้จะถูกระบุชัดเจนว่ามีความผิดเล็กน้อย แต่เขาก็ต้องตกที่นั่ง หวานอมขมกลืนมาตลอดจนถึงปัจจุบัน เมื่อผู้บังคับบัญชาระดับสูงในขณะนั้นฉวยโอกาสใช้ความผิดเล็กน้อยนี้ กลั่นแกล้งต่างๆนานา โดยไม่ให้ไปผุดไปเกิด เติบโตไปตามวาระที่ควรจะเป็น และไม่แต่เท่านั้น ยังรวมหัวกับสมุนชั่วบางคน แอบบันทึกเทปขณะมาเจรจาขอให้ช่วยเหลือนาย ด้วยการเปลี่ยนคำให้การบางประการ จากนั้นนำเทปที่แอบบันทึกไปตัดต่อ เฉพาะที่เป็นประโยชน์แก่พวกของตัวเอง ไปประจานตามหน้าหนังสือพิมพ์อย่างไร้ยางอาย สร้างความมัวหมองให้กับตำรวจดีๆไม่สิ้นสุด ส่วนร้อยตำรวจโทฤทธิศาสตร์ผู้เป็นหัวหอกในการตามล่าเกรียงไกร ก็ถูกพลตำรวจโทธนูหอมหวน เสนอการลงโทษ ด้วยข้อหาปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบ เฉกเช่นนายตำรวจคนอื่นๆ ที่อยู่ในชุดไล่ล่าของมือปราบชะลอ ทั้งๆที่หมวดฤทธิศาสตร์ผู้นี้ มีหน้าที่ออกตามล่าหาเกรียงไกรเตชะโม่ง ผู้เป็นญาติของตัวเอง ด้วยการขึ้นเขาลงห้วย ร่วมกับทีมของรองสิทธิพร ตลอดไปทั่วทุกทิศทางของภาคเหนือ ตั้งแต่อำเภอเถิน เดินสายไปถึงอำเภอแม่สรวย เชียงของจังหวัดเชียงราย แล้วย้อนไปอำเภอสามเงา ท่าสองยาง แม่สอด จังหวัดตาก จากนั้นก็ยังต้องตะเลงไปจังหวัดแพร่ เชียงใหม่ สุโขทัย ค่าใช้จ่ายทั้งหมดจ่ายกันเองทั้งนั้น และพอถึงเวลาไปยึดของกลาง ทั้งรองสิทธิพร และหมวดฤทธิศาสตร์ ไม่มีโอกาสได้ไปร่วมขบวนด้วย เพราะต้องอยู่เฝ้าผู้ต้องหาคนอื่นๆ ตามคำสั่งของผู้บังคับบัญชา แต่ผลสุดท้ายต้องมาถูกดำเนินคดี โดยที่ความดีที่ทำมาไม่มีหลงเหลืออยู่เลย ทั้งสองราย หมวดฤทธิศาสตร์เปิดใจว่า เวลานี้เขาอยู่เป็นตำรวจก็เพียงเพื่อเคลียร์ตัวเองเท่านั้น หากหลุดคดีหรือถูกลงโทษ ไม่ว่าจะลงเอยในรูปแบบไหน เขาจะขอลาแล้วชีวิตตำรวจ ลาออกไปทำมาหากินด้านอื่นดีกว่า ชีวิตยังจะก้าวหน้ากว่าที่เป็นอยู่ เพราะเขายังจะต้องเลี้ยงลูกเลี้ยงเมียไปอีกนาน หมวดฤทธิศาสตร์เปิดใจด้วยสีหน้าสลดหดหู่ ต่อเคราะห์กรรมที่ผ่านเข้ามาในชีวิต เมื่อต้องเข้ามาพัวพันกับเพชรอาถรรพ์จากซาอุดีอาระเบีย ทางด้านเกรียงไกรหลังถูกจับก็ถูกดำเนินคดีไปตามกฎหมายบ้านเมือง ด้วยการติดคุกห้าปี แต่เพราะยอมสารภาพอย่างคนสำนึกผิด จึงถูกจำคุกประมาณสองปีเศษ จึงได้รับอิสรภาพ นับเป็นการชดใช้กรรมที่ก่อขึ้นอย่างสาสมกับความผิดพอสมควร ส่วนเหตุที่ต้องไปจมมุมที่โรงแรมพรเทพอำเภอแม่สอด เกรียงไกรได้เปิดเผยว่า ระหว่างตะลอนหนีไปยังหลายพื้นที่ ได้ติดตามข่าวตัวเองตามหน้าหนังสือพิมพ์ตลอดเวลา จึงได้รู้ว่าหากยังเล่นเอาเถิดกับตำรวจอยู่ในแผ่นดินไทยแล้ว โอกาสที่จะรอดพ้นนั้นยากเต็มที ดีไม่ดีอาจต้องตายก็ได้ เพราะชุดไล่ล่าเป็นชุดมือปราบพระกาฬที่มีชื่อเสียงโด่งดังคับประเทศ ดังนั้นจึงตัดสินใจหนีเข้าเขตพม่า แต่เป็นเพราะไม่รู้เส้นทางหนี อีกทั้งในช่วงนั้นไม่อาจไว้ใจใครได้ เลยตัดสินใจไปปักหลักที่แม่สอด ทำการติดต่อสาวบริการที่มีเชื้อสายพม่าให้เป็นผู้นำทาง แต่การติดต่อด้วยวิธีนี้ต้องใช้เวลาหลายวัน ในที่สุดก็ได้พบกับเจนจิรา สาวบริการตามร้านอาหาร จึงเริ่มตีสนิทด้วยการจ่ายไม่อั้น เพื่อให้เจนจิราไปติดต่อสาวบริการที่เป็นชาวพม่า และมาหากินในแม่สอด ให้เป็นผู้นำทาง ด้วยการเสนอจ่ายเงินถึง สองแสน บาท ซึ่งการติดต่อของเจนจิราก็เป็นไปด้วยดี มีสาวบริการชาวพม่าคนหนึ่งตกลงเป็นคนนำทางพาไป แต่ช่วงนั้นเกรียงไกรมีเงินจากการนำสร้อยคอทองคำพร้อมแหวนเพชรและนาฬิกาเรือนทองฝังเพชรที่ติดตัวอยู่ ไปขายได้เงินไม่กี่หมื่นบาท จึงจำเป็นต้องรอเงินที่ช่างเกียรติจะเป็นผู้นำมาให้ โดยโทรเลขไปสั่งครูนิคม ผู้พี่ชาย ให้นำเงินสองแสนไปให้ช่างเกียรติอีกที โดยไม่เฉลียวใจเลยว่าการใช้โทรเลขฉบับนี้จะกลับกลายเป็นภัยให้กับตัวเอง ที่เจ้าหน้าที่ตำรวจนำเป็นลายแทงสืบหาตัวเขาได้ เกรียงไกรเล่าว่า ตอนนั้นเขาพักอยู่ในโรงแรมพรเทพได้สิบกว่าวันแล้ว เพื่อรอเงินจากช่างเกียรติ เรียกว่าหากมีใครให้เงินสองแสนแล้วมาตัดนิ้วเขาไป เขายินดีแลกเลยทันที เพราะสาวบริการชาวพม่าก็พร้อมที่จะนำทางไปได้ทุกเวลา เพียงแต่ต้องมีเงินให้เขาเท่านั้น เกรียงไกรยังเผยต่อว่า เหตุที่ไว้ใจหญิงบริการนี้ ไม่กลัวเขาหักหลัง เพราะว่าเงินนั้นอยู่กับตัวเกรียงไกรเอง จะจ่ายหญิงบริการหมดก็ต่อเมื่อไปถึงพม่าแล้ว เขาทั้งสองตกลงกันไว้อย่างนั้น แต่ก็ไม่มีโอกาสได้ไป ดันมาถูกจับซะก่อน ถามว่าเสียใจไหมที่ถูกจับ เกรียงไกรตอบว่า แรกๆก็เสียใจ แต่มาคิดอีกที ทำใจได้ เพราะอะไรจะเกิดก็ต้องเกิด อย่างตอนถูกนำไปพบนายกชวนหลีกภัย ที่มาเจรจาจะให้เกรียงไกรไปซาอุ เพื่อให้ทางการซาอุสอบสวน ก็คิดอยู่ตลอดเวลาว่าหากเขากลับไปซาอุต้องตายแน่ๆ จึงได้ตั้งข้อแม้กับนายกให้ทำประกันชีวิตให้เขาก่อน ถึงจะยินยอมไป แต่นายกชวนไม่ตกลง ตัวเกรียงไกรก็เลยไม่ตกลงเหมือนกัน เกรียงไกรชี้แจงยิ้มยิ้ม แล้วนายกชวนไม่ได้บังคับให้ไปหรอ เกรียงไกรตอบว่าไม่ได้บังคับ เพียงแค่ถามความสมัครใจเท่านั้น โดยบอกแต่เพียงว่าการไปซาอุครั้งนี้ไปเพื่อประเทศชาติ ทีแรกเกรียงไกรก็คิดจะไปเหมือนกัน เพื่อประเทศชาติตามที่นายกชวนบอก พอมาคิดว่าไปแล้วต้องตายแน่ๆ แล้วลูกเมียจะลำบาก ก็เลยขอให้ทำประกันชีวิตให้ในวงเงินที่สูงพอสมควร ซึ่งนายกชวนไม่ตกลง เกรียงไกรก็เลยไม่ตกลงด้วยก็เท่านั้น เกรียงไกรลูกแม่ปะ อันเป็นฉายาที่นายกชวนหลีกภัย ตั้งสมญานามพร้อมเรียกค้าน ขณะทำการเจรจา เปิดเผยเป็นประโยคสุดท้าย ก่อนที่จะอำลาจากกัน เอาละค่ะ และนี่ก็คือเปิดปากจอมโจรเกรียงไกรเตชะโมงนะคะ ในตอนสุดท้ายแล้วค่ะ สำหรับคลิปหน้าจะเป็นเรื่องราวดีๆอะไรนั้น มาคอยติดตามรับชมกันได้นะคะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ